มันจำเจมันซ้ำซากมันไม่ดีอ่ะเข้าใจป่ะ
สภาพแวดล้อมเรามองไม่น่าอยู่
ใช่ แล้ววันนั้นจังหวะลูกพี่ไม่อยู่ก็เลยไปอัดเงินให้เขาสองหมื่นขอย้ายพวกของกลางมากไปเรือนจำกลางคลองเปรม
คือไม่ใช่ขอย้ายเราคนเดียวนะขอย้ายพวกคำว่าพวกเลยนะก็คือพวกที่
วันนั้นน่ะเขามีพวกชื่อย้ายเรือนจำกลางคลองเปรมของกลางมากแต่ลูกพี่เราเนี่ยตัดเราไว้ไม่อยากให้เราไปน้าก็เลยไปแอบเอาตังค์ให้เขาสองหมื่นช่วยใส่ชื่อผมไปที
เพื่อที่จะไปกันชุดนี้ไปเลยอืมคือกูไม่อยากอยู่อ่ะ
เออเพื่อจะไปกับชุดนี้ ไม่อยากอยู่แล้วมันมันยังไงมันไม่ไหวแล้วว่าบำบัดมัน
เป็นสภาพขนาดนั้นเลยเหรอผมต้องบอกผมต้องถามก่อนว่าน้ำหมูเนี่ยถึงขนาดบอกว่าไม่ไหวเพราะว่าน้ำหมูไม่เคยเข้าคุก
นับ ใช่
แต่ไปเห็นสภาพคุกแบบนี้คือน้ำหมูบอกร้องเลยว่าคือว่ามันไม่น่าอยู่
ใช่ มันไม่ไหวแล้วอยู่ได้
อยากที่ยกตัวอย่างหน่อยมันเป็นเพราะอะไรหนึ่ง
หนึ่งน้ำท่ามันก็โอ้โหมันเอาจานลงไปล้างในอ่างน้ำน้ำมันอย่างเงี้ยห้องนงห้องน้ำอะไรก็ไม่ไหวอ่ะมันเออโหไอ้พวกบล็อก
พวกบล็อกกันนะ มันไม่ไหวนี่คือยังไง
มันไม่น่าเข้าอ่ะ
นะมีใหญ่นับใหญ่อยู่หรือ